สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เลได้ ตำแซลมอนกับเส้นอะไรเดี๋ยวแม่เลอ่านก่อน เส้นบะหมี่ยากิโซบะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ เส้นบะหมี่ ลืมอีกแล้ว ยากิโซบะ เส้นเหลืองๆเนี่ยลองมาตำกินกับแซลมอนดูว่ามันอร่อยเปล่าค่ะ มันเหมือนกับเตี๋ยวเส้นเล็กอะค่ะ ต้องเอามาลวกน้ำก่อนเหมือนกัน มาค่ะ ผักของเราก็จะมีสลัดคอส มีแรดิชมี
แครอท
แครอท
แตงกวา
จ้ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศราชินีตามใส่มะเขือเทศราชินีมากินด้วยกันค่ะทุกคน
มาครับพี่น้อง
คิวจะร้องกินอะไรไม่มีอะไรกินหรอกลูก เส้นมันก็จะเหนียวนุ่มเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ
เผ็ด
เอานมมากินไหมน่ะ
ไม่ได้เอามาเอาแต่น้ำมา
ไม่เอานมมากินด้วย ถาดลืมเอาชามเล็กมา คิวกินไม่ได้ลูกเผ็ด ฝนมาอีกแล้วน่ะอะ เอามือลองเลยลูก มือลองนั่นก็ได้ แซลมอน
แซลมอนอร่อยมาก
สวัสดี แซลมอนก็นุ่มละมุนลิ้นเหมือนเดิมค่ะทุกคน
อร่อยมาก
กินกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยเบื่ออร่อย
หนาๆเลยครับชิ้น
แม่หั่นหนามาก หนาเปื่อยๆทุกคน ความหนา กินมาให้ผู้ชมดูด้วย ไม่เอาชามมาลองเลย คิวกินไม่ได้ลูก มันเผ็ดอ่ะ เส้นอร่อยเหมือนกันค่ะ ยากิ เส้นบะหมี่ยากิโซบะ เหนียวนุ่ม อร่อย เหนียวนุ่มอร่อยนะ
อร่อยมาก
ขนมามืดเลย ถ่ายเสร็จก่อนเด้อ ลูกถ่ายเสร็จ ถ่ายคลิปเสร็จก่อน ตกแล้วค่ะทุกคน ตกปล่อยๆนั่งกินอยู่ศาลา ตกลินๆมาแล้ว ลูกถ่ายคลิปเสร็จก่อน เผ็ดต้องเอานมมา ไม่เอานะ เอาน้ำ ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด ไม่ รดน้ำเปียกไหม รดน้ำ นก เสียงดีแท้ จิ๊บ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 ทุกวัน เผ็ดจนน้ำมูกไหลโอเค
เผ็ดมาก
กินแข่งกับฝนแล้วทุกคนฝนลิน กินทีไรน้ำมูกมาทุกที ชิ้นใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ
<coughs> โอ้ย เลี้ยง
กินกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคนแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆสะใจ น้ำมูก ชิ้นสุดท้ายค่ะ ก็ใหญ่นะนะ เผ็ดทีไรน้ำมูกมาทุกทีค่ะทุกคน ตั้งแต่ไป เช็ดน้ำมูกไปขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อิ่มแล้วจ้าทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งดำ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เลกับน้องโอเคด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้แม่เลกับน้องโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า